สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ห่างหายกันไปนานวันนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับการทำคอลเลกชันสีเทานะคะ อันนี้ก็จะไปพูดถึงเรื่องสีเทานะคะ ที่เราทำกันวันงานที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องให้ฟังว่าเรื่องมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทำไมถึง ทำสีนี้ แล้วก็การแก้ปัญหาเริ่มตั้งแต่การฟอกเลยค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าเราทำยังไง ก่อนอื่นนะคะ ก่อนจะไปเริ่มทำสี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆนะคะ จากอาจารย์กุ้งนะคะ นี่เห็นไหมสวยๆนะคะ จากอาจารย์กุ้ง Create Me ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากใจเลยนะคะ มาเริ่มดูกันนะคะ ตั้งแต่ ก่อนฟอกเลยก็คือ นั่งดูผมลูกค้าประมาณเกือบชั่วโมงได้อะค่ะ ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนดี แล้วก็ผมลูกค้าค่อนข้างขาดนะคะ แล้วก็เสียหายค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ ข้างๆนะคะ ขาดเนาะ แล้วก็ด้านข้างขาด ด้านหลัง ด้านช่วงบนขาดนะคะ ผมขึ้นมาประมาณ 3 เส้นเนาะ ผมขึ้นมาประมาณ 3 เส้น ก็นั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าถ้าลงผงฟอกไป แล้วผงฟอกนะคะ ผงฟอกไปโดนช่วงปลายนิดเดียวก็จะทำให้ผมช่วงปลายขาดได้อีกนะคะ ดังนั้นเราก็เลยทำการ เอาลูกค้านะคะ ไปบำรุงโดยการใช้ เชื่อมพันธะนะคะ Qplex กับตัวเบอร์ 3 นะคะของ Create Me ค่ะ ก็ เชื่อมพันธะก่อนนะคะ แล้วก็จัดการเอาเบอร์ 3 นวดประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ หลังจากที่บำรุงเสร็จนะคะ หลังจากที่บำรุงเสร็จนะคะ เราก็จัดการพานางแบบนะคะ เข้ามา เป่าผมให้แห้งนะคะ เป่าให้แห้งสนิทเลยเนาะ จากนั้นนะคะ พอแห้งสนิทปุ๊บ เราก็แบ่งผมให้เรียบร้อยค่ะ เราจัดการวางแผนโดยการฟอกแต่โคนนะคะ นี่นะคะ เราจะมีคลิปให้ดู เราฟอกแต่ช่วงโคนนะคะ ฟอก เนี่ยค่ะ ฟอกเฉพาะตรงที่เป็นส่วนสีดำ ที่ขึ้นมาใหม่นะคะ เว้นโคนไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็ตรงช่วงระหว่างปลายนะคะ กับโคนสีดำก็จะมีโคนที่เป็นสีเหลืองที่ฟอกมา1รอบแล้วนะคะ ฟอกรอบนี้รู้สึกลูกค้าบอกว่าฟอกรอบนี้ ผมขาดนะคะ ก็เลยฟอกได้แค่ระดับนี้ ดังนั้นเรา จะต้องฟอกในส่วนที่เป็นพื้นผมระดับ 8 ด้วยเนาะ เนี่ยค่ะ เราจัดการฟอกก่อนนะคะ ค่อยๆฟอกนะคะ รองด้วยกระดาษด้วยก็ดีค่ะ เวลาทับกันจะได้ไม่เลอะนะคะ งานจะได้ออกมาเรียบร้อย แล้วก็หนังศีรษะจะได้ไม่เป็นผงฟอกก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นก็คือ หนังศีรษะอาจจะแพ้ได้นะคะ ถ้าโดนผงฟอกตั้งแต่ตอนนี้ เพราะว่าต้องทิ้งเวลาไว้ค่อนข้างนานเนาะ ส่วนโคนผมที่เป็นสีดำไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าโคนผมที่เรายังไม่ได้โดนนะคะ เป็นผมที่ขึ้นมาใหม่ ดังนั้นผมที่ขึ้นมาใหม่ก็ เหมือนเด็กน้อยนะคะ ที่ เพิ่งเกิดมาเนาะ <laughs> เด็กน้อยที่เพิ่งเกิดมาก็จะ ไวต่อเคมี ดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะว่าในส่วนนี้จะ ไม่ติดหรืออะไรยังไงนะคะ อย่างช่วงนี้เคมีจะไวมากนะคะ ช่วงโคนดังนั้นเว้นไว้ก่อนค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราทิ้งเวลาไว้ 50 นาทีนะคะ แล้วก็มาป้ายโคนต่อนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ จนกว่าจะได้สีที่ต้องการค่ะ แต่ไม่เกินนะคะ ไม่เกิน 50 นาทีนะคะ รอบ2 เนาะ เช็คผมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นพอได้สีแล้วก็นำลูกค้า มาที่เตียงสระนะคะ เราจะทำการล้างประกายตรงปลายค่ะ ล้างประกายนะคะ เราใช้ ผงฟอกนะคะ 1 ส่วน ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 9% 1 ส่วน แล้วก็แชมพู 2 ส่วนค่ะ นวดที่เตียงสระเลยนะคะ จริงๆล้างประกายเราจะใช้เวลาประมาณ 20 นาที แต่เคสนี้ก็คือผมที่อ่อนแอมากๆแบบนี้ เราใช้ตัวเชื่อมพันธะของ Qpex ผสมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ ลงไปเลย เราจะเฝ้าตลอดเลยนะคะ ไม่ทิ้งนะคะ เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ผมลูกค้าอาจจะขาดได้นะคะ พอได้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ทำการเชื่อมพันธะต่ออีก 15 นาทีนะคะ โดยใช้เชื่อมพันธะของ Qpex เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ จากนั้นนะคะ ก็จะใช้ตัว P3 บำรุงเข้าไปเพิ่มอีก 10 นาทีค่ะ แล้วก็ นำนางแบบนะคะมาเป่าเพื่อ เตรียมวันงานนะคะ เราไปดูวันงานต่อกันค่ะ วันงานนะคะ เราก็ขอบคุณนะคะ ทีมงาน Create Me อีกแล้วนะคะ ที่เข้ามาช่วยนะคะ <laughs> ตั้งแต่เตรียมงานนะคะ จนถึง การลงสีบนเวทีเลยนะคะ แล้วก็วางแผนพื้นผมนางแบบตอนที่ ก่อนลงสีนะคะ เป็นระดับ 9 แล้วนะคะ ระดับ 9 แล้ว ดังนั้นลงสีอะไรก็ติดหมดแล้วค่ะ ดังนั้นเรา มันง่ายมากเลยที่เราจะวางแผนลงสีได้นะคะ เคสนี้นะคะ เราใช้สี 6/11 นะคะ 6/11 บวกกับ 8/116 ค่ะ เพื่อ กดสีเหลืองที่ยังเหลืออยู่นะคะ ในเส้นผมของ นางแบบนะคะ เราใช้ 611 เป็นสีเทาเป็นสีหลักเนาะ แล้วก็ใช้ 8116 นะคะ เพื่อกดสี เราจะใช้แค่ 5 กรัมนะคะ ต่อสี 100 กรัม แล้วก็ใช้ 0/11 นะคะ แม่สีเทาลงด้วยเพื่อให้ความเทาเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% นะคะสำหรับผมที่ผ่านการฟอกแล้วเนาะแล้วก็ใช้ตัวเชื่อมพันธะนะคะ เข้ามาช่วยด้วยเนาะเพราะว่าผมนางแบบค่อนข้างอ่อนแอตั้งแต่ก่อนที่จะมาลงสีแล้วนะคะดังนั้นก็เราก็ใช้เชื่อมพันธะนะคะ เข้ามาผสม อัตราส่วนการผสมนะคะ ให้ผสมในอัตราส่วน 1:10 นะคะ หรือว่า 10 ต่อ 100 ml นะคะ นับเฉพาะสีนะคะ เราจะใช้สีตัวนี้นะคะ เป็นสีที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีเชสวีนะคะ สีเชสวีเป็นสีที่มีแอมโมเนียต่ำนะคะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เขาจะผสมพวกเคราตินนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม แล้วก็ช่วยในทำให้ผมแข็งแรงแล้วก็เงาขึ้นนะคะ วันนี้ ก็จะได้สีที่สวยงามลืมนะคะทิ้งไว้ 35-40 นาทีค่ะ จากนั้นก็จะนำนางแบบมาล้างนะคะ แล้วก็ทำการหมักด้วยตัว P3 ค่ะ จากนั้นก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ผลงานที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย มันก็จะมีความม่วงนิดๆนะคะ เพราะว่า เราใส่สีเพื่อกด เอาม่วงนะคะ เข้าไปกดสีเหลืองในนั้น สีนี้ไม่มีเขียวออกมาแน่นอน ก็จะเป็นม่วงนิดๆสระไปรอบ2รอบนะคะ สีม่วงตัวนี้ก็จะหลุดออกไป ก็จะกลายเป็นเทาที่มีความใสมากขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับความรู้วันนี้ อย่าลืมนะคะ เข้ามาอุดหนุน ร้านเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากด้วยนะคะกับร้านตุ๊กตี้บิวตี้แล้วก็AimmikA Channel นะคะ อย่าลืมเข้ามา ให้กำลังใจเราโดยการซื้อของเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นการสั่ง product ไม่ว่าจะเป็นยืดดัดของ Create Me นะคะ เชื่อมพันธะ Q-Pex เชื่อมพันธะของน้ำหวานนะคะ หรือว่าจะเป็นสีของ Chesvi นะคะ สามารถสั่งมาได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามและรับชม AimmikA Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ